อ๋อพี่หนุ่มนะครับ
นะครับ นั่นนะฮะทางขวามือคุณคุณโรจน์เห็นต้นหรือยังครับ
อ๋อ
ครับครับผมผมผม
อันนี้ครับพี่ครับ
ผมเห็นแล้วครับพี่ครับเห็นแล้วครับ
อ๋อแปลง
เนี่ยเวิ้งเวิ้งเวิ้งนั้นนะประมาณร้อยร้อยต้น
โอ
อ๋อ
้ ได้ได้โอเค
ประมาณที่ที่หกครับ
อ่างั้นงั้นงั้นเดี๋ยวผมลองลองลองนั่นดูครับใบใบก็
อืม
โอเคครับ
น่าจะฟื้นอยู่ครับครับท่านครับ
ครับแล้วแล้วก็
ครับ
อืม
เลยไปนิดหนึ่งฮะเลยลงปุ๋ยไปประมาณเลยลงปุ๋ยไปลองช่วยดูให้ผมที
ได้ครับได้
ประมาณสักสิบต้นเนี่ยใบหัวหัวเป็นโขนหมด
โอเคงั้นเดี๋ยวเดี๋ยวเคลียร์ให้เลยครับท่านครับได้ได้ได้
อ๋อ ตัดตรงนี้ก่อนเนาะ
ครับครับครับ
ครับครับท่านครับครับครับท่านครับ
ตัดตรงนี้ก่อนใช่ไหม
ครับ
อืม
ครับสวัสดีครับ
ครับขอบคุณครับ
อืมครับครับ อืม
เอ๊ะพี่พี่หนุ่มฉีดไอตัวอาหารพืชบ่อยไหมครับพี่
ก็สิบวันฉีดอะ
ครับ เหม็น
ครับ อ่า
แต่ใบมันเข้มดีนะใบเข้มดี แต่แมลงเหมือนเหมือนแมลงแมลงแมลงนะพี่เนาะ
เออเอายาก
ฮะมันเป็นแมลงที่ที่จบเข้าไปมันสวยอยู่นะพี่เนาะ
อืม
ใช่แมลงนี่โอ้โห
แมลงแมลงจบ
ยากมากเลย
ครับตอนนี้มาที่สวนท่านท่านเกรียงศักดิ์นะครับอยู่ที่
เอ๊ะพี่หนุ่มมีมีต้นไหนจะให้ลองปุ๋ยไหมพี่ต้นไหนที่มันไม่ค่อยดีอ่ะ
บ้านแลง
อ๋อต้นไม่ค่อยดีครับ
ต้นนี้เลยไหมพี่
ต้นนี้
เอาต้นนี้เลยเนาะ
อ๋อต้นนี้อ๋อนี่เห็นแล้วต้นนี้
อ่า
เนี่ยดูว่าแล้วไง
หวานหวานก่อนแล้วเดี๋ยวทีหลังเดี๋ยวผมจะตัดหญ้า
อ่าครับก็ดูฝากก่อนเลยเนาะ
หว่านได้เลยนะฮะวันนี้คุณโรจน์เอาเอาตัวอย่างนะครับปุ๋ยทางดิน
ครับหวานก่อน
คือเขาเรียกว่า
ลองดูครับเนาะเดี๋ยวลองใช้ดูก่อนครับพี่หนุ่ม
ปุ๋ยหมักที่คุณโรจน์ผสมเองนะครับ นี่ฮะโหกลิ่นเหม็นมากเลย
หน่อย ครับนะกินสุดๆแล้ว
อืม
อ๋อต้นนี้ไม่ค่อยดีนะ
ใช่ครับ
อ๋อต้นนี้เหรอพี่พี่หนุ่ม
ครับ
ผมลองลองให้ผมหน่อย
ประมาณสักกิโลครับคุณโรจน์ครับ
ก็ประมาณสักสี่กิโลครับลองดูครับ
อืม
พี่หนุ่มรดน้ำอ่าฝนไม่ตกนะพี่หนุ่มเนาะ
ใช่ครับ ก็ถ้าว่าถ้ามันไม่ตกเดี๋ยว ถ้ายังไงต้นนี้มันใส่ปุ๋ยเดี๋ยวผมจะเอาสายยางมากระโจดให้แล้วลาน
ครับ ครับ เอาเอาต้นนี้ก่อนดูมันเป็นไง
ครับ
คือยาฆ่าแมลงพี่หนุ่มใช้ตัวไหนอยู่ครับพี่หนุ่มครับ
เออใช้อยู่หลายตัวครับใช้สลับกัน
อ๋อมันเหมือนไม่อยู่นะพี่หนุ่มเนาะ
ครับ
แมลงแมลงแมลงครับปีนี้
บาง ใช่
แต่ใบอ่อน
บางทีพอเราเราใช้สองครั้งแล้วเราต้องสลับใช้ตัวอื่นเลย
ใช่ครับใช่ฮะ
เพราะไม่เอาไม่อยู่
ผม ฮะ เดี๋ยวลองดูต้นนี้มันใช้แล้วเป็นยังไงเนาะ
ครับ
เดี๋ยวค่อยว่ากัน
ใบอ่อนกำลังแตกดีมากเลย
ครับ ใบอ่อนกำลังมา
ใบอ่อนกำลังมาดีมากเลยครับ
เอาต้นนี้
ครับ
เอาต้นนี้ฟื้นก็ต้นอื่นก็ไม่น่าห่วงนะพี่หนุ่มเนาะ
อืมแต่ใบนี้แต่โดย
เอ้พี่หนุ่มใส่ปุ๋ยครั้งสุดท้ายใส่ปุ๋ยอะไรไปครับพี่
เออใส่ปุ๋ยที่ลุงไปเอามา
อ๋ออ่าโอเคอยู่ครับสิบห้าห้ายี่สิบผสมสูตรนั้นเนาะ
ใช่ครับ
คุณโรจน์ครับเห็นใบอ่อนแตกโอเคแต่ว่าสภาพต้นเนี่ยคือโทรมมากเลย
ใช่ครับ ก็เดี๋ยวเดี๋ยวดูครับว่าเป็นยังไงเนาะที่ผมถ่ายไว้เนาะ
ครับ
เดี๋ยวจะดูเดี๋ยวดูหน้างานอีกที ขอดู ข้างล่างตรงนู้นใบไม่ค่อยดีนะพี่หนุ่มนะ
เอาไว้นี่แหละครับ
ผมครับ
มันมันก็เริ่มดีขึ้นแล้ว
ครับ
อืม
เฮ้ย ครับเดี๋ยวพี่หนุ่มรับโทรศัพท์
ก็มาดูสวนท่านเกรียงศักดิ์อยู่ที่แถวแถวบ้านแลงนะครับ จังหวัดระยอง นี่ฮะ สภาพ
นี่ครับชุดเนี้ยมันใบมัน นั่นไปเยอะแต่ผมก็พยายามมันก็ดีขึ้นมาหน่อยแล้ว
อืม
ตอนนั้นใบเหลืองเลย
ครับ
แล้วน้ำมันเยอะเกินด้วยปีนี้ครับน้ำเยอะมาก
ฝนตกบ่อย
ใช่ใช่
อืม
มันอาจจะเป็นเพราะน้ำด้วยครับช่วงน้ำโอ้ย เต็มหมดเลยอ่ะเนี่ย
นะได้ได้เดี๋ยวผม
ไหลตลอดเลยครับ
เอานะพี่กบเออพี่กบนี่ก่อนเดี๋ยวบอกเพื่อนๆว่าเดี๋ยวเป็นเนี้ยเราจะมาแก้ให้
ครับ ครับ
ขอขอเวลาประมาณสักสองเดือนพี่กบแค่นี้พอนะเดี๋ยวลองดูฮะ
อืม ครับ
พี่หนุ่มเดี๋ยวผม ตรงนี้เดี๋ยวผมคุยกับท่านเนาะเดี๋ยวผมจะขอแก้ตรงนี้ให้
ครับครับ ครับ
เอ่อ
แต่เนี่ยผมทำมันก็ดีขึ้นมาแล้วเมื่อก่อนใบเหลือง
ครับผมดูใบอ๋อ
เมื่อก่อนใบเหลืองเมื่อก่อน
เฮ้ยหลังจากฉีดยาพี่หนุ่มว่าดีขึ้นไหม
ใช่ใช่ มันก็ดีขึ้นมา
ครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลองดูนะพี่นะเดี๋ยวนั่นได้
มันก็ดีขึ้นมาครับ
ครับพี่ พี่หนุ่มครับเดี๋ยวยาฆ่าแมลงพี่หนุ่มใช้ตัวไหนอยู่บ้างฮะเดี๋ยวผมขอดูนะ ครับพี่กบเดี๋ยวแค่นี้ก่อนนะพี่กบนะเดี๋ยวพี่พี่กบพี่พี่กบจะถ่ายพี่กบถ่ายสามต้นนู้นเลยพี่โซมๆนู้นเลย
ครับครับ อ๋อ
ด้านหลังเนาะ
มันก็ดี
เดี๋ยวเดี๋ยวผมจะมาแก้ให้อย่างนี้แก้ได้ครับแก้ได้
ครับ เออ เดี๋ยวดูสิ เนี่ยสภาพ
พี่หนุ่มครับยาตัวนี้พี่หนุ่มอันตรายนะ
นี่ครับ
ดูตัวปากปลอดภัยมากพี่
เนี่ยใบ
คนเดียวอะ
ครับ ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวแปลงนี้คุณโรจน์จะมาดูให้นะฮะ ก็ ฝากเพื่อนๆติดตามแล้วก็ เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ แล้วพบกันในคลิปต่อไปครับ ขอบคุณมากๆครับ แปลงนี้อยู่ที่บ้านแลง แถวๆบ้านแลงนะฮะ จังหวัดระยอง เป็นแปลงของ ท่านนาวาเอกเกรียงศักดิ์นะครับ ซึ่งท่านได้เอาอาหารพืชนะจุลธาตุแล้วก็ แนวทางของคุณโรจน์นะฮะไปใช้ ในระ ระยะหนึ่งแล้วครับ ก็เดี๋ยวติดตามต่อไปครับว่า ผลลัพธ์มันจะเป็นอย่างไรบ้างครับ โอ้โห วิวสวยมากเลยตรงนี้ นะบริเวณพื้นที่ของท่านนะครับ ตามนี้เลยครับ แล้วติดตามในคลิปต่อไปครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ